บรรยากาศงานกาชาดจังหวัดชัยภูมิครับ ช่วงนี้คนเดินแล้ว งาน ก็จะประมาณนี้
เลย
กลุ่มนี้จะเป็นของใช้เสื้อผ้าครับ โทษครับ
คุณภาพคือราคานะคะใครที่นิยมของถูกราคาประหยัดนะคะเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ คุณภาพนะคะคุณภาพกับราคาค่ะเชิญทางนี้ได้นะคะ ใช้ยืดราคาส่งเลยนะคะลดราคาทั้งร้านเลยจ้ะ79 บาท79 บาท
สำหรับวัตถุมงคลนะครับสำหรับวัตถุมงคลวันนี้คณะกรรมการ ศาลเจ้าพ่อพญาแลของเรานำวัตถุมงคลรุ่น ฉลองศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่มานะครับวันนี้ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลครึ่งองค์นะครับเหรียญลูกไข่นะครับ ลงยานะครับมีอยู่24เหรียญนะครับมีอยู่24เหรียญเท่านั้นเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเหรียญลงยาเจ้าพ่อพญาแลนะครับสีม่วงนะครับเหลือสีม่วงเท่านั้นนะครับนอกนั้นหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีเหรียญลงยานะครับเจ้าพ่อพญาแลรุ่นฉลองศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับมาชมมาดูนะครับมาสักการะบูชาไปได้นะครับจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วเหลือ24เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้บายสีออกไม่ทันเลยนะครับบายสีเจ้าพ่อพญาแลนะครับท่านมากี่คนรับดอกไม้ธูปเทียนไปครบทุกท่านทุกคนเลยนะครับลูกหลานด้วยนะครับรับไปครบเลยทางด้านซ้ายด้านขวานี่ก็ได้นะครับใส่ตู้รับบริจาคได้เลยนะครับใส่ตู้รับบริจาคทุกตู้ตู้ด้านหน้าได้ทุกตู้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะครับที่มารับบายสีชุดใหญ่นะครับประคองไปนิดหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวหันให้เวลาวางจะได้วางสะดวกขึ้นนะครับเวลาวางท่านจะได้วางสะดวกขึ้นเลยนะครับ เราจะหัน ด้านหน้าให้นะครับเวลาท่านวางจะได้สะดวกนะครับเรียนเชิญเลยนะครับบายสีชุดละ99 บาทนะครับดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาใส่ตู้รับบริจาคแล้วเดินมารับได้เลยท่าน ไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรมารับดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับจุดนี้เป็นจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องชาวชัยภูมิของเรานี่เองนะครับเป็นศาลารวมใจชาวชัยภูมินะครับ โดยได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านอนันต์นาคนิยมนะครับได้มอบหมายให้คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลหนองปลาเท่านะครับร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดชัยภูมินะครับเปิดจุดบริการดอกไม้ขึ้นในบริเวณงานเจ้าพ่อพญาแลทุกปีนะครับทุกปีนะครับเพื่อบริการดอกไม้ให้กับลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุกท่านที่ได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิมาเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการผู้จัดงานมาเป็นกำลังใจให้กับร้านค้าร้านขายนะครับในงานเจ้าพ่อพญาแลของเราในปีนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับปีนี้นะครับ การจัดงานได้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นโดมร้านค้าร้านขายนะครับโดมร้านค้าพลาซ่าที่จัดใหญ่จริงๆนะครับท่านที่ยังไม่ได้ไปถ่ายรูปโดม ไม่ได้ไปถ่ายรูปนะครับอุโมงค์ไฟ นะครับท่านก็ไปถ่ายได้นะครับไปเก็บภาพสวยๆได้นะครับอุโมงค์ไฟกว่าหมื่นดวงนะครับมีไฟเยอะมากนะครับท่านถ่ายรูปในภาพกลางคืนสวยมากนะครับแล้วไปลง TikTok นะครับ ไปลง Facebook ลงไลน์นะครับส่งให้เพื่อนนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานเจ้าพ่อพญาแลดีเด่นงานเจ้าพ่อพญาแลที่ศาลเจ้าพ่อพญาที่ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลของเราแห่งนี้ได้นะครับเป็นอุโมงค์ไฟอยู่บริเวณ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 พ่อหลวงของพวกเรานะครับหน้าศาลากลางหลังเก่ากำลังจะเป็นอุโมงค์ไฟท่านได้บันทึกภาพที่สวยงาม
ตามแถวกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปแจกหน่อยรอบนึงใครมีพวงกุญแจค่ะชูขึ้นมา รับบัตรคิวอย่าลืมเพิ่มชุดละหนึ่งใบใครชูแล้วแจก พวงกุญแจพวงกุญแจ ชูแล้วแจกชูแล้วแถมเอาพนักงานแจกหน่อยค่ะพวงกุญแจพวงกุญแจ
ลูกละตัวนะตัวใหญ่ เล่นได้ปลาได้นะครับลองได้นะลองดูโชว์นะเอาลองไหมครับ เล่นไหมเล่นก่อนได้นะดูโชว์นะปลาให้มันหล่นอย่างเงี้ยครับ ลูกเดียวได้ตัวใหญ่เลยพี่ลูกละตัว ตัวใหญ่เลยนะ
ประเทศครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเชิญเลยนะครับ
ลงวันนี้โลน ตามเส้นทาง งานกาชาดก็มีเรื่อยๆครับ อันนี้เขาเรียกว่าศิลปินเปิดหมวกนะครับ มีเสียงดนตรี มาแลกครับ ไม่ใช่ขอทานเด้อสิบอกให้
แล้วนี้ไปไหนนะใส่ถุงกระมัง
<laughs>
ยกมือสูงๆเลยนะ หมายเลข 8 หรือยังเอ่ย หมายเลข 8 วางไว้เรียบเลยนะหมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10แล้วก็หมายเลข14วางใหม่นะครับวางใหม่นะครับยังไม่มีใครได้รางวัลนะฮะวางใหม่นะหนูรู้หมายเลขเดียวเลย ออกมาเลยจ้ะ วางที่หมายเลข ที่
คนก็เดินเยอะ กินมาเยอะแล้วครับกินไม่ไหวแต่อยากลอง